เฮ้ยเป็นไรอ่ะโตขนาดนี้แล้วของเล่นสาระแน เป็นไรอ่ะ ฮะ จะเล่นอะไรก็ได้ถ้ามีตังค์คุณจะเล่นได้กี่สิบล้านก็เล่นได้โอเคป่ะใจเย็นมานานแล้วเป็นไรอ่ะ ฮะชีวิตเคยเล่นของเล่นเปล่าดีๆตั้งแต่เกิดมาถามจริง สาระแน
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขออ่านนี่แป๊บนึงนะ ทำไมขายแพงรอบหนึ่งโตขนาดนี้แล้วของเล่นสาระแน เป็นไรอ่ะ ฮะ จะเล่นอะไรก็ได้ถ้ามีตังค์ก็เล่นอะไรก็ได้ช่วยเหลือประชาชนไปแล้วแล้วทำไมทำไมสาระแนอะไรอ่ะ จะเล่นอะไรก็ได้โอเคป่ะ คุณจะเล่นได้กี่สิบล้านก็เล่นได้โอเคป่ะ เขาสาระแนอ่ะ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วขายแพงคิว
ใครอ่ะ
เมื่อกี้คนบอกว่าขายแพงคราวนี้โตขนาดนี้ยังเล่นของเล่นสาระแน คือปกติอะใจเย็นมานานแล้วเป็นไรอะ ฮะ
อุ๊ย
อ่ะ แกะต่อ
เขาชื่ออุ นินานี่ไงอุบาทเนี่ยเรียกว่าอุบาท ไม่ใช่อุด้วย อ เอ ยู
ชีวิตเคยเล่นของเล่นเปล่าดีๆตั้งแต่เกิดมาถามจริง สาระแน ไม่ได้ไม่ได้แบบโมโหอย่างนี้มานานมากแล้วนะแต่แบบอันนี้คือสาระแนจริงๆ
เนาะ เอาแล้ว
ไม่มันแบบ จะโตแค่ไหนก็เล่นได้โอเคป่ะ
ใช่เพราะข้างกล่องเขาเขียนว่าแปดบวก
อืม
ประมาณสามหมวก
เข้าใจป้าแปดบวกแปลว่าแปดบวกขึ้นไป
เออ
จะเจ็ดสิบบวกก็เล่นได้
แล้วถุงใส่ขยะก่อน
แต่เจ็ดขวบยังเล่นไม่ได้
คือเกิน
ไหนข้างกล่องรุ่นนี้กี่บวก
บอกว่าคนที่มีสติเท่านั้นที่เล่นได้
เขาไม่ได้เขียนว่าแปดถึงสิบสองเม้นมาเลยนะ
จะอายุเก้าสิบจะอายุเก้าสิบก็ได้ก็ก็นี่ได้ค่ะจะอายุเก้าสิบก็สามารถเล่นของเล่นได้ค่ะถ้าใจเรามันบริสุทธิ์อะ จะเล่นของเล่นหรือจะขโมยของหรือจะไปด่าชาวบ้านก็ทำได้ค่ะจะอายุเท่าไหร่ก็ทำได้เนาะ
แล้วคนเดิมนี่เหรอที่เม้นว่าขายแพงอ่ะ
เออคนเดียวกันเลยนั่นแหละ พอรอบสองเลยด่ากลับไงว่าสาระแน คือมันรอบแรกแล้วก็รอบหนึ่ง
ไหนขอเปิดดูชื่อหน่อยดิ
นึกออกปะรอบหนึ่งแล้วรอบสองอีก ไม่ใช่ละ เมื่อกี้อีกคนนึงไปขอดูนั่นชื่ออะไรนะแข่งแล้วอะไป
ไม่ยอมส่งมาให้ดูเว้ยแบบ
เออไปไปอยู่ด้วยกันเลยสองคนปะ
คนนี้หรอ นี่หรอ
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ
ก็ดูเป็นคนปกตินะเสีย feel หมดคนอุตส่าห์ได้ secret ตั้งสองสามตัว
อืมจริง
ร้องไห้แล้วโดนด่าสาระแน่ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรชีวิตมันก็เป็นเรื่องของของเราเนาะเงินก็เงินเราชีวิตก็ชีวิตเราอนาคตก็อนาคตเราเราจะขายของเราจะใช้ของฟุ่มเฟือยยังไงมันก็ชีวิตเราหรือเราจะใช้ของไม่ฟุ่มเฟือยมันก็ชีวิตเรา
ไม่ผมคนไม่เหรอ คุณรู้ไม่ออกเนี้ย
แม่บอกว่าเยอะซื้อของเล่นยังซื้ออยู่เลยแต่ทำไมอ่ะแล้วเป็นใครทำไมจะต้องบอกว่าโตแค่ไหนจะโตแค่ไหนหรือจะเด็กแค่ไหนแล้วทำไมอ่ะมันคือความสุขอ่ะ ฮะ เราไม่ควรจะต้องมานั่งแบบโตขนาดนี้แล้วยังเล่นของเล่นอยู่หรอ ทำไมเวลาคนไว้เรียนหนังสือไม่บอกมั้งอะโตขนาดนี้ยังเรียนหนังสืออีกเหรอ ทำเข้าใจป่ะมันมันมันไม่ใช่อ่ะ อย่าสาระแนเรื่องหนู
อย่าปล่อยให้หน้าหนาวต้องเหงา ได้เวลาสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุข กับงาน Feed Music Green Fest งานดนตรีในสวนท่ามกลางลมหนาว แล้วเจอกันในวันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคมนี้ ที่มิวเซียมสยามนะคะ บอกเลยว่างานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย